ผมรู้สึกว่าถ้าโค้ชมันจะโดนปลดเดี๋ยวมันไปเองอะ ใช่
อืม
คือของผมอะไม่ไม่ใช่แบบเป็น safe หรือเอานะ ผมแค่รู้สึกว่าเดี๋ยวพอถึงเวลามันไปเองอะ <laughs> เออ คือถ้าเกิดมันผ่านวันนี้ไปสมมติมันแย่อย่างเงี้ยอ่ะเราก็ดูตารางคะแนนเอา
อืม
เราสามารถแบบบอกได้เลยโอเคจะถึงคาดแล้วนะ จะไปแล้วนะ อะไรแบบเนี้ย อย่างช่วงตอนที่เทนฮากกำลังจะถูกปลดอ่ะ
อืม
ไอ้ช่วงถูกปลดอ่ะผมบอกว่ายังนะ ผมบอกว่ายังไม่ถึงคาด เพราะตอนนั้นน่ะ แต้มมันห่างจาก top four ไม่กี่แต้มเอง แต่อันดับอ่ะ ด้วยความที่มันอยู่กันเยอะไงพี่ปอพี่เบนซ์
อือฮึ
มันแต้มมันไม่ห่างกันมากอ่ะ แต่อันดับแมนยูไม่สวย แต่อย่างที่บอกมันห่างกับ top four ไม่กี่แต้ม ซึ่งช่วงนั้นน่ะผม
อืม
ผมบอกว่าเอาจริงๆอ่ะ ผมไม่ติดนะเทนฮากจะอยู่ต่อหรือไม่ได้อยู่ต่อเนี่ย แต่ถ้าเอามุมของแบบมองโปรเจกต์บอลน่ะเขายังไม่ถึงคาด เขาจะถึงคาดก็คือไปแพ้เชลซีแล้วก็เละคาบ้านอะไรเงี้ยผมว่าถึงคาดโดนปลดแน่นอน มีความชอบธรรมแบบเต็มเปี่ยม แต่ช่วงนั้นน่ะแชมป์กระแต
แต่ตอนนั้นนะพี่ว่าเขาเสียบอลยุโรปด้วยเพราะมีไม่ชนะใครเลยเสมอสามเกมอ่ะ
เออมันก็หนักแล้วนะ ใช่มัน ก็แบบสะสมสะสมมานะ แล้วก็บอร์ดอ่ะเขาไม่โอเคกับเทนฮากแต่แรกแล้ว เขาต้องการที่จะปลดอยู่แล้ว เพราะเขาแล้วเขาก็ปลด แต่ปัญหาคือปลดแล้วไปเอาอย่างที่อ่ะก็แม่งก็เรื่องเดิมอีกนะ เอาแบบ โค้ชอีกระบบหนึ่งมา ซึ่ง squad เราที่มันมีอยู่เงี้ย อย่างทุกวันเนี้ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ไม่ว่าจะไปดูช่องไทยหรือช่องอังกฤษนะครับ ที่เขาให้คำแนะนำหรือทำความรู้จัก ระบบวิธีการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง สาม ห้า สอง สาม สี่ สาม อะไรก็ตามที่มันเป็นหลังสามวิงแบ็กเนี่ย ผมกล้าพูดได้เลยนะ เกือบทุกคลิปเขาจะกำกับไว้ตลอดว่ามันเป็นระบบวิธีการเล่นที่จุดขายมันคือวิงแบ็กถูกป่ะ มันคือระบบที่วิงแบ็กมันต้องแข็งมาก มันต้องเก่งมาก ขนาดปารีสแซงต์แชร์แมงอ่ะ ที่ระบบหลักอ่ะเขาไม่ได้เล่นวิงแบ็กนะ เขาจะปรับมาเป็นวิงแบ็กก็ต่อเมื่อเขาปรับ shape และเซตเกมบุก ฟูลแบ็กก็จะถ่างสุดไปเป็นวิงแบ็กถูกป่ะ แต่คุณดูวิงแบ็กเขาดิ เมนเดสกับฮาคิมี่อ่ะ ไอสองคนนี้เป็นยังไงอ่ะใช่ป่ะ อันนี้เราเรา
อือฮึ
เราดู top team ที่เขาประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมา ที่เขาปรับ shape แล้วเขามีวิงแบ็กที่สามารถ
อือฮึ
ทำงานได้เต็มระบบ ไม่ว่าจะเล่นเกมรับ หรือไม่ว่าจะเล่นเกมรุก ตัวของแมนยูอ่ะ ถึงตอนเนี้ย ยังปวดหัวกันอยู่เลยอ่ะ อามัด จะยืนระยะ ได้ขนาดไหน ใช่ไหมตัวที่มีอยู่ดาโลเลออน อ่าดอกู อ่าหรือใครกะอามาร์เงี้ยมันก็เด็กผสมแบบเกรดไม่ได้สูงมาก อันนี้เราก็พูดแบบตรงๆนะ มาซาอุยเวลาไปเล่นวิงแบ็กก็อย่างที่เรารู้ๆกัน มันไม่ได้ขนาดนั้น หรือชอเงี้ยสภาพร่างกายของ นี่เห็นเดินดุยๆมาซ้อมอยู่ <laughs> เจ๊ชอเนี่ยนะครับ เห็นว่าเนี่ยมัน พอมันเป็นแบบเนี้ยผมถามหน่อยใครมันเล่นวิงแบ็กมันแบกได้บ้างอะแมนยูอะชุดเนี้ยมันก็มีแค่อามัดถูกไหมส่วนเลออนนี่เด็กใหม่ยังเราเรายังไม่รู้หมู่หรือจ่า มันมีความน่ากังวลน่ะเยอะท่านผู้ชมเพราะทีมมันเละมาในฤดูกาลที่แล้ว ทีมเราอะแมนยูอะมันเละมา มันจบอันดับสิบห้าแม่งว้าวแดกทุกถ้วยเลยใช่ไหมแฟนบอลที่โดนล้อทั้งปี บางคนเนี่ยถอดใจไม่ดูตั้งแต่กลางซีซั่น แล้วพอจบซีซั่นน่ะไม่ได้แชมป์ยูโรป้าเขาก็โอเคไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรแม่ง set zero กันใหม่เว้ยเดี๋ยวเราลุยกันใหม่ จนถึงตอนเนี้ย เซ็นเข้ามาได้ดีลเดียวอ่ะแล้วยังปล่อยไม่ได้เลยอ่ะแล้วตอนเนี้ยมันเป็นวันแรกของการฝึกซ้อมเนี่ย
นับเลออนเอ้ย นับเลออนได้เปล่าอ่ะ
เออ โหพี่เลออนแม่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะแล้วแบบ พี อาร์ สโมสรอ่ะ แม่งทำเป็นแบบวิดีโอพาเดินทัวร์สนามมีสัมพงสัมภาษณ์ซึ่งผมดีใจกับน้องมันด้วยนะ แต่มันเป็นอารมณ์เหมือนคุณเซ็นดีลสองเลยอ่ะ ทั้งๆที่น้องมันมาตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะถูกป่ะมันเซ็นมาตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
อืม
พี อาร์ มึงต้องการจะกลบเกลื่อนอะไรรู้เปล่าวะอันนี้ไม่รู้ผมมองโลกในแง่ร้ายหรือเปล่าแต่มันเป็นเหมือนอารมณ์แบบ
จริงๆอ่ะ
เหมือนนี่คือดีลสองอะที่มันไม่ใช่อ่ะถูกป่ะ
อือฮึ ตอนเนี้ยสงสัยกับ คือพยายามตั้งคำถามกับ หลังบ้านมากเลยนะว่า คุณไม่มั่นใจอะบอลพิมเหรอวะดูการเสริมทีมการแบบอะไรเงี้ย ดูเหมือนแบบ คุณลังเลคุณ คุณอะไรไปหมดอ่ะโอเคเอาล่ะกลัวโดนโกงแล้วทำไมคุณไม่มีดีลหนึ่งสองสามสี่เลยเหรอ เออคุณแบบไม่มีแบบเออไม่เอาแล้วนะไปแล้วนะ เออแต่ถ้าจะสู้ก็คือก็จ่ายแม่งไปเลยสิก็ให้มันจบไปเลย ไปลากทำไมอ่ะในเมื่ออย่างน้อยก็เสีย เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเหรออย่างเงี้ยเหรอ
คือคือเอาจริงๆ
คือถ้าคุณจะเอาก็เอาไปเลย
คือคือเอาจริงๆอ่ะไอดิวเอมบูโมอ่ะคุณย่า สมมติว่าริมโดนปลดนะ แล้วเปลี่ยนโค้ชนะแล้วแม่งกลับไปเล่นหลังสี่นะ แม่งก็จะเล่นยากอีก
อือฮึ อือฮึ
เอมบูโม่ได้พี่
ถูกป่ะมันก็จะเล่นยากอีก
เอมบูโม่เป็นปีกขวามาก่อนไอไอคุณย่าเนี่ยอันตรายผมเคยบอกแล้วคุณย่าเนี่ยเป็นนักเตะเฉพาะทาง
ใช่ไหม
เขาเก่งกับระบบหลังสามเพราะเขามาล่างท้องที่วูฟ
อืม
แต่ตอนนี้เขาไปอยู่ทีมอื่น
เออ
ยังไม่ได้ฉายแสงมากกับหลังสี่อืม
อยู่แอดมาดริดก็เงียบอยู่แอดก็เงียบ อยู่แอดก็เงียบ แล้วมันจะไปทักกับบรูโน่ด้วย
ใช่ คือคุณย่าเนี่ยซื้อมาเพื่อยกระดับการเล่นระบบหลังสามอย่างชัดเจนเลยเขาเป็น double ten ในสเปคที่แบบเราอยากได้มากอ่ะ
อือฮึ
อืม
อืม
นั่นแหละนะฮะก็
ก็ต้องมาดูอย่างที่พี่เบนบอกแหละว่า เปลี่ยนโค้ชแล้วโค้ชคนนั้นจะได้หลังสามหรือเปล่า
เออ
ไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้
แต่หลังสามตอนเนี้ยในตลาดไม่มีใครอ่ะ ใช่ป่ะ
อิซากี้ก็ไปไปนี่แล้วนะไป
เอาฮิลาลแล้ว
อืม
เออใช่ไหมแล้ว
เอาละฮิลาวแม่งดุจัดด้วย
ดูเอาฮีลาวเล่นดิ เออใช่ป่ะดูเอาฮีลาวแม่งเล่นดิ
แล้วเอาฮิลาวไม่ได้หลังสี่
เล่นหลังสี่เหรอ
เอายาเล่นหลังสี่ใช่ เนี่ยในสโมสรโลกเล่นหลังสี่นะ
มัน adapt ได้อยู่แล้วไงเพราะว่าอิซากิมันมันปรับได้หลังสามไม่ได้หรอกเพราะว่านักเตะไม่เคยเล่นไงแล้วอยู่ๆมาเล่นหลังสามเลยมันเล่นไม่ได้
อืม อลอนโซ่มัน
หมายถึงว่า
ไม่แพ้ใครเลย
ยังไม่เล่นหลังสามกับมาดริดเลยเพราะว่าเขาก็บอกอยู่มันเล่นไม่ได้
แม่งไม่แพ้ใครเลยด้วย
ก็ไปแพ้ฟูมิเนเซ่ไง
เกม เออเออใช่ใช่เกมก่อนหน้า
ผมรอดไปแล้วอืม
คือคือท่านผู้ชมเรื่องของระบบเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะ แต่เรากำลังที่เรากำลังรู้สึกว่าแมนยูมีปัญหาเนี่ยคือการวางโครงสร้างของระบบคือการวางพิมพ์เขียวคือแมนยูเนี่ยแม่งรื้อเลย แม่งรื้อหลังสี่เลย ปูพื้นให้เล่นหลังสามเลยแต่ของทีมอื่นที่เขาเล่นหลังสามแล้วเขาไม่มีปัญหามันเป็นแค่แบบบางช่วงบางเวลาหรือบางแบบ การปรับเชฟอะสมมติอาจจะเล่นเกมลุกก็เล่นหลังสามอะไรแบบเนี้ยไอ้อย่างนี้ไม่มีปัญหาแมนยูเนี่ยก็เคยเล่นหลังสามเคยเล่นสามสี่สามยุคของโซชา อ่าช่วงหลังโควิดอะที่เอาเนมันย่ามาติด drop ไปใกล้ๆกับคู่เซนเตอร์อะ แล้วก็เอาพวกชอกับวาบิซาก้าขึ้นไปอย่างเงี้ยขึ้นไปอยู่ตรงเท่าๆกับมิดฟิลด์ส่วนไอ้ตัวบนมันก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนมันเป็นสามมันเป็น
อือฮึ
shape สามสี่สามอ่ะ ซึ่ง จริงๆกับแมนยูเล่นได้แต่ทุกวันเนี้ยที่มันมีปัญหาเพราะว่าเขารื้อระบบเลย รื้อหลังสี่ทิ้งเลย ปรับมาเล่นเป็นหลังสามแล้วก็เป็นวิงแบ็กซึ่งนักเตะมันไม่เคยเล่นมาก่อนอ่ะใช่ไหมส่วนใหญ่อ่ะมันมีแค่ไม่กี่คนน่ะที่มันเคยเล่นมา อย่างง่ายๆอลอนโซ่เขาไปทำมาดริดอ่ะเขายังไม่รื้อระบบเลย เพราะเขาดู squad แล้วอ่ะมันโหมันรื้อระบบลำบากใช่ไหมล่ะจู่ๆมันจะปรับ
แต่มันไม่เล่นหลังสามอะนะอลอนโซ่จับเล่นหลังสามอะเนี่ยเออ
เออใช่ตอนนี้เล่นหลังสามแล้วใช่ไหมล่ะ ซึ่งเดี๋ยวมันก็ต้องดูไงพี่ว่าพอเปิดลาลีกาสเปนแล้วเขาจะยังเป็นหลังสามอยู่ไหมหรือเขาจะกลับไปเล่นหลังสี่ใช่ไหม
อืม
ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพอ่ะจริงๆหลายๆหลายๆโค้ชอ่ะเขาก็ลองแผนดูอย่างเชลซีดิ มาเลสกาเดี๋ยวปรับนั่นเดี๋ยวปรับนี่ เดี๋ยวให้ยืนตรงนั้นให้ยืนตรงนี้
ไม่มาเลก้ามึง มาเลก้ามึงปรับอย่างนี้แต่พรีเมียร์ลีกแล้วมึงปรับอย่างนี้แต่พรีเมียร์ลีกมาเลก้ามึงจะบอกลองแผนมึงลองอย่างนี้แต่พรีเมียร์ลีกแล้วมาเลก้าเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เออ เขาก็ลองแผนกันแมนซิตี้นี่ก็ลองแผนนะครับ
เออ
แต่ของแมนยูเนี่ยมันปูพื้นไงมันแบบปรับแบบล้างไพ่เลยอ่ะซึ่ง แหมตอนนี้มันก็น่ากังวลนะน่าเป็นห่วง เรื่องของรูเบนอโมริมนะ ที่ตอนนี้ได้นักเตะใหม่มาคนเดียวเลยแล้วที่ที่เหลือนี่ยังปล่อยไม่ได้เลยและเวลามันก็งวดไปเรื่อยๆ